อืมวันนี้เรามาอยู่กับบทใหม่นะ นักสะกดจิต โคตรเร็วอ่ะโคตรเร็วเลยตามเมื่อกี้แบบอะไรวะ
เร็วเกินพี่รีบไปไหน
เร็ว
จะ
ก็ว่าผมหาศพตัวเอง
จะเข้ามา
ไม่
ไม่เจอ
ดูไลฟ์โอ้ไปไป
ศพศพมันอยู่ตรงเนี้ยศพมันอยู่ตรงเนี้ยเสามีตรงนี้หนึ่งคนแล้วก็ตรงนี้หนึ่งคนแล้วก็ในห้องเปียโน
คือผมมาโดนพี่เบิร์ดปาดตรงนี้ ตรงนี้ มีเพื่อนโดนตรงนี้
ไวจัด
สุด
โยโย่
โยโย่ what's up what's up โคตรเร็วโคตรเร็ว what's up
โหวตโหวตโหวตสี่เลยครับโหวตสี่ครับโหวตสี่โหวตสี่เลยครับโหวตสี่
ไฟครับปั่นไฟ เฮ้ย อะไรอ่ะ คือคือคืออะไรอ่ะไม่เข้าใจ แล้วว่าคุณบิวแล้วว่าคุณบิวอาจจะเป็นพันหน้านะ จงแจ้งมาก
ผมก็เห็นเป็นเลขหกนะฮะ เอ่อขอขอบอกพี่แมวส้มนิดหนึ่งว่าสรุปผมไม่ได้ฆ่านะฮะ มีคนอื่นฆ่าพี่ฮะ
มันแบบอะไรวะน่ะแบบ คนเยอะแยะก็วิ่งเข้ามาปาดแบบนี้เลยเหรอคืออะไร ในห้องไฟฮะศพอยู่ในห้องไฟ มีอ่ามีผมปั่นอยู่ฝั่งฝั่งที่ไม่ได้ล็อก แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามีใครอีกลืมแหละแล้วก็มีเบอร์หกวิ่งมาปาดเบอร์หนึ่ง แบบงงงงงเหมือนกัน แล้วพูดเยอะพูดเยอะไปจะเป็นในนี่มาวะ จะให้เขา จะกลายเป็นว่าเรา เราไปแบบ คือถ้าเขาเขาเขามี เอ่อมีพยานที่อยู่เนี่ยแปลว่าคุณบิวน่าจะเป็นพันหน้าแล้วก็แตะผมมา แต่เรายังไม่เริ่ม อ่าความสามารถของนักสะกดจิตนะก็คือไปแตะตัวใครปุ๊บแล้วเรากด skill ไว้สักพักหนึ่งตัวเราจะยืนนิ่งครับเป็นการสะกดจิต คนที่เราไปแตะนั่นแหละแล้วสักพักเขาก็จะตุย
ตอนนี้ก็เป็นไปได้สองอย่างนะ อย่างแรกก็คือ เป็นจอมโจรพันหน้าซึ่งผมคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างสูงมาก อย่างที่สองก็คือห้ากับหกเป็นโจรด้วยกันก็เลยพูดด้วยกัน คราวนี้เนี่ยใครอยู่ห้องไฟบ้าง และใครไม่ได้อยู่ห้องไฟบ้าง คนที่อยู่ห้องไฟก็ ก็ อ่าพูดได้ว่าไม่ใช่คนที่ฆ่าศพนี้แน่นอน แต่ไม่ได้แปลว่าจะไม่ได้เป็นโลแดงนะ ส่วนผมอะผมอยู่ห้องเก็บช้อนส้อมนะฮะก่อนไฟดับผมเห็นเบอร์เก้าอยู่ใกล้ๆผมก็ได้อยู่แถว ซี ซี ที วี หรือเปล่า
อืม
ผมให้เบอร์หกนะเบอร์หกไม่ใช่แน่นอนครับเพราะว่าตอนไฟดับอะเบอร์หกเขาไปทาง อะไรนะไปทางห้องน้ำตะวันออกครับแล้วก็น่าจะวนไปทางสวนแต่ว่าเอ่อ ตอนไฟดับอะผมผมมาจากทางห้องบันเทิงครับแล้วก็มาทางห้องเปียโนไฟติดก่อน
อืมก็ล่าสุดผมอยู่ตรงกำลังจะเดินไปทางแบบหน้าห้องไฟนะแต่เหมือนได้ยินเสียงประตูปิดแต่ว่าปิดไวมากด้วย ซึ่งตอนคือล่าสุดอะผมอยู่ทางห้องมอนิเตอร์เออไฟดับผมก็เลยกำลังจะเดินไปปลั๊กไฟอะไร แต่ว่าก็ยังไม่ถึงไหนเลยก็มีแจ้งศพแล้วครับแล้วผมก็อยู่คนเดียวนะ ก็ถ้าเบอร์หกบอกว่าผ่านเบอร์แปดก็นั่นแหละแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ผ่านเบอร์หกเลยนะยังไม่เห็นหน้าเลยเพราะฉะนั้นผมไม่ได้ก๊อปหน้าแน่นอน
อืมคุณบิวคุณใช้มุกนี้บ่อยอยู่นะ
อ่าเบอร์หก
มุกที่แบบ คนอื่นอะไรเงี้ย
เบอร์หก
แต่คุณเป็นเองอะ
เบอร์เก้าเบอร์เก้าไม่ได้ผ่านจริงไหมไม่ได้ผ่านคุณเลยจริงไหมเบอร์หก
เบอร์เบอร์เบอร์หกผ่านผมจริงนะ
เบอร์แปดเบอร์แปดหรือเปล่าคะ
อืม
ใช่ใช่เบอร์หกเบอร์หกผ่านผม
ไม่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  ไม่เก้าเขาบอกว่าเขาไม่ได้ผ่านเบอร์หกไงเพราะเก้า
ผมผม
อ๋อ
คนเดียว
ผ่านผมผ่านจริงแต่ผมอยู่ในห้องไฟไง
ก็เลยถามว่า
เออได้ยินเสียงคุณ Phoopa อยู่
ผ่านสิบแปดสี่
ใช่ไหมคะ
อืมผมผ่านจริงเพราะว่าผมไปแตะโจนาธานตรงที่ไอห้องอาหารนะครับตรงจุดทำเทียนนะฮะอืมยืนคุยกัน
อ่ะ
แต่
แล้ว
แต่ว่ามีมีเบอร์สิได้ยินเสียงคุณ Phoopa อยู่แล้วก็ได้ยินเออแล้วก็เห็นเบอร์คุณเบอร์สิบยืนยืนอยู่ในในแสงที่มันอยู่ใกล้อะ
อืมผมคือผม
อ่าในห้องไฟก็
ในห้องไฟอะ
ปั่นไฟ
คือพูฟพูฟสิบกับสี่ได้ใช่ปะ
มีผม ครับ
ใช่ค่ะ
มีผมผมยืนปั่นไฟ
งั้นผู้ต้องสงสัยก็อาจจะเป็น
โอ้
คุณบิวหรือเปล่างั้นน่ะ
โอ้โห ก็
ไม่ไม่ก็พูดเฉยๆแต่เชื่อไม่เชื่อก็วิเคราะห์กันเอาเอง
อยู่ห้องเปียโนผมยังเดินไปไม่ถึง
เราไม่ได้ช่วยพูไปคุณบิวเล่นยาก เราไปพูไปถ้าเราบอกแต่ถ้าเราพูไปว่าคุณบิวอยู่จะอันตราย เล่นยาก quest ซึม quest ซึมบทซึมซึม บทซึมซึม บทซึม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  ปั่นปั่นไฟติดตืดปั่นปั่นไฟ เฮ้ยเฮ้ยเบอร์สามอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ ต่อหน้าต่อตาเลยเบอร์สามโอ้โหยังงี้
ฮะจริงเหรออะไรอะอะไรอะอะไรอะ
เบอร์สามเบอร์สามแพ็คกล่อง
อ๋อโอเค เบอร์สามแพ็คกล่องเหรอโหวตเขาออกก็ได้ไปไปไปโหวตออกไปโหวตออก
ใช่ โบดเลยวิ่งไปโบด
ไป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 เร็ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเปียโนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเปียโนแป๊บหนึ่ง วิ่งไปโบดเลยวิ่งไปโบดเลย
คุณโจระวัง
โอ๊ย เออผมตั้งสตินะ คือในห้องไปอ่ะผมเห็นพี่อิงวิ่งเข้ามาผมก็แพ็ค <laughs> แล้วคุณ Phoopa เห็น แล้วพี่อิงเขาบอกผมว่า อย่าไปกด report นะ แต่ผมอยากให้เขาตายไงผมก็เลยไปกด
ไอ้ไฟดับไฟดับมันก็มืดอยู่แล้ววิ่งไปได้ยินเสียงกล่องแพ็คโอ้โหไม้เป๊ะเป๊ะ อันนี้อันนี้ใช้ไม้อะไรฮะแถวไหนนะฮะจะได้ซื้อบ้างอะไรอย่างนี้แม่ เสียงดังฟังชัดเชีย แต่เราเล่นยากเพราะว่าเหลือ ซื้ออ่ะซื้อไม้มาจากที่ไหนฮะซื้อไม้มาจากที่ไหนฮะอยากทราบข้อมูล
อันนี้ อ่าซื้อไม้จากเอ่อใต้ทะเลฮะพอดีว่าไปซื้อกับพ่อค้าที่เขาชื่อ
อ๋อ
MOBYDICK อะฮะ
อ๋อเป็นอย่างงี้นี่เอง
คุณลองไป ลองไปถามเขาได้นะว่าไม้ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงน่าจะมีขายเป็นกล่องด้วยมั้งฮะแต่ว่าผมเอามาต่อเอง
อืม อืมเป็นกล่องใช่ไหมหลายกล่องด้วยเอามาประกอบกันได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะผมซื้อมาตั้งเท่าไหร่เก้ากล่องเอามาเก็บพวกคุณนั่นแหละ
ผมเก้ากล่อง แม่เสียดายนะที่คุณใช้ไม่ครบแม่
ใช่ อืมเนี่ยซื้อมาเสียฟรีเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาไปแพ็ควิญญาณเอาก็ได้
อ่า ต้องเอาไปเป็นวิญญาณ
<laughs>
แต่เราเล่นยากเลยเดี๋ยวเราต้องฆ่า ฆ่าให้หมดอาจจะต้องฆ่าห้า เวทไม่เดินเลยเวทไม่เดินกันเลย เดิน quest กันหน่อยครับ ลบโจลบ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  อย่าขวางอย่าขวาง
ทำไมยืนไม่ตรงวงครับขอถาม
เออผมเก่งไง
ยืนทำอะไรครับ
ผมเก่งไงผมเก่งไงโหวตผมไปละ
ยืนไม่ตรงวงแต่ว่า
เอออ่ะมามามาเนี่ยไม่ตรงวงไม่ตรงวงว่า
ทำเป็น ทำได้ยังไง
เออผมเก่งไง
เป็นผี เป็นผีหรือเปล่าครับยืนไม่ตรงวงอ่ะผมงงมาก
ไป โดนเห็นไหมวะ
โอเค เดี๋ยวเราจะถามคำถามกันนะครับ ง่ายๆ เพราะว่ามันเหลือสี่คนละ ไม่ยุ่งยาก รอบนี้ผมจะถามว่าใครคือผู้ปราศัย ตอบเป็นชื่อคนนั้นมานะ ใครคือผู้ปราศัย โอเคนะ ถ้าเกิดใครแบบว่าจำชื่อไม่ได้ก็เดี๋ยวแย้งก่อนแล้วกัน
ตามนั้นเลยครับฮัลโหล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 โอเคตามนั้นนะ
โอเค ผมให้เวลาพิมพ์นะฮะ แล้วก็อาจจำไม่ได้นะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมถามว่าใครจำได้ตอบตอบชื่อคนที่เป็นผู้ปราศัยนะครับ ใครจำไม่ได้ก็ถามว่า ตายแล้วหรือยัง ตายตอนไฟติดหรือไฟเปิดแค่นั้นแหละ อืม เอาโอเค เตรียมพร้อมนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง พิมพ์ครับ อืม
โหวตเลยพี่เบิร์ดเนี่ยผมตอบผิดเนี่ยเดี๋ยวโหวตเลย
แป๊บนึงนะ เสี่ยวมันเป็นคนโง่จังวะ
เดี๋ยว เฮ้ยพี่พี่ต้องเชื่อมั่นในตัวเองพี่อย่าลืมดิ
ทำไมผมใส่
คนโง่ก็แค่เริ่มใหม่พี่ เชื่อ
โอเคผมไม่โหวตนะ
เอ้า คนโง่ก็แค่เริ่มใหม่ เฮ้ยไม่ใช่ว่าโจเป็นคนโง่นะ อ่าเลยนะ พีคเลยนะ
เบิร์ด
เอ้า
อ่า
คิมานี่คิมาคิมานี่คิมานี่คิมานี่
พี่เบิร์ด
คิดมาเลยคิดมาเลย
วิ่งวิ่งห่างวิ่งห่าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วิ่งห่างวิ่งห่างวิ่งห่าง
วิ่งห่างอยู่ห่างกันไว้อยู่ห่างอยู่ห่าง อยู่ห่างอยู่ห่าง
พี่เบิร์ด ตามพวกกูทำไร ไปนี่ มึงมึงอยู่นั่นแหละมึงอยู่นั่นแหละเอ้ยเข้ามาไปไป ไปปัดไฟไปปัดไฟไปปัด
บอกแล้ว ต้องเชื่อมั่นพี่เบิร์ดต้องเชื่อมั่น <laughs> โคตรแบก โอเคครับเราไปเจอกันรอบต่อไปเลย